สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ มาต่อคลิปที่2นะคะกับการปฏิบัติเพื่อโรคซึมเศร้านะคะ ข้อแรกคือให้ทำในรูปแบบนะคะ แล้วก็ข้อ2เนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือการ ออกกำลังกาย ตัวนี้นะคะพี่มินก็ใช้แก้สภาวะธรรมตัวเองเหมือนกันเวลาที่จิตงวงเงียงวงเงียนะคะ เมื่อกี้พูดค้างไว้นะคะ จิตงวงเงียงึมงึมงงงเนี่ยพี่มินไล่ให้ไปกระโดดตบเลยไล่ให้ผู้ที่ปรึกษาสภาพธรรมกับเราอย่างเงี้ยไปกระโดดตบเลย กระโดดตบ50 ครั้งนะคะ เพราะว่า สภาพเซลล์มันเสื่องมันซึมเนี่ยมันซึมไปถึงเซลล์เลยนะคะ มันก็จะแบบสารในสมองอะไรมันก็แบบ ท้อเหี่ยวไปหมดอะนะคะ เครียดบางคนก็เป็นไมเกรนบางคนก็อะไรก็ไม่รู้คือแบบว่าเหนื่อยไปเลยนะคะ แพ้ตัวเอง <laughs> นะแพ้ตัวเองแล้วแพ้ใจตัวเองมากๆนะคะ แล้วต่อไปจะเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยพี่มินเป็นนะพี่มินเป็นแต่ตอนนี้เราไม่ได้แพ้ใจตัวเองนะแต่ว่าเหมือนกับการสะสมการแพ้ใจตอนเนี้ยมันห้ามร่างกายไม่ได้ละร่างกายมันผลิตโรคขึ้นมาแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าพวกนี้มันก็คืออยู่ที่พอจิตใจเราไม่ได้ไปเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้ไปกระทบกระเทือนหรือว่า จิตใจเราไม่ได้ไม่ใช่กระทบกระเทือนแต่จิตใจเราไม่ได้ไปอื้อหือ หรือว่าท้อแท้หรือสำคัญมั่นหมายในโลกต่างๆนานาก็อยู่กับมันพยายามอยู่กับเขาเป็นอย่างอารมณ์กรรมฐานหรืออะไรนะคะ เราไม่ได้ต่อต้านเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็คืออาการอะไรเหล่านี้มันก็จะแค่ทรงๆจะแค่แบบเหมือนกับว่า เพราะว่าอาการบางอาการนะคะพี่มิ้นลองเปรียบเทียบเวลาที่เรานั่งสมาธิ นะคะบางทีเนี่ยที่ถ้าเราไม่ได้กลัวเฉยๆกับเนี่ยเรารู้แล้วมันตุยๆนะมันจะปวดเข่าแล้วนี่นะบางทีแบบปวดเข่าเราจำได้อะจำเวทนาได้อย่างกับฟ้าผ่าอะไรเงี้ย มันเริ่มเข้ามามันจิตใจมันจะกลัวมันจะตื่นเต้นมันจะโกรธมันจะอะไรล่วงหน้าไปก่อนที่ไอ้ตัวเนี้ยมันจะปวดอีกนะคะแต่พอเราเท่าทันสภาวะนั้นแล้วเราเฉยเฉยจริงๆเฉยจริงๆไม่ได้แล้วแต่ปวดปวดหรืออะไรอย่างเงี้ย นะกลับกลายเป็นปวดมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็หายไปเนี่ยอย่างเงี้ยนะมันก็คล้ายๆกันกับโรคบางอย่างถ้าเราแบบเหมือนกับ ไม่ได้ห่อเหี่ยวคือจิตเราไม่ได้ป่วยไปตามโรคอะไรอย่างเงี้ยนะคะแป๊บเดียวมันก็คลี่คลายนะไม่ใช่ไม่เจ็บไม่ใช่ว่าไม่แสดงอาการนะมีแต่พอดีว่ามันไม่คือใจมันก็แข็งแรงอ่ะมันก็จะสลัดคืนแป๊บเดียวนะคะ อย่างเนี้ยเป็นต้นไล่ไปไล่ไปกระโดดตบนะคะ15 ครั้ง3เซตอย่างเงี้ยก็ได้15 ครั้ง3ทีร่างกายมันจะได้ถูกปลุกขึ้นมาด้วยนะคะจิตเราเนี่ยมันรับรู้ของหยาบได้เร็วกว่านะคะเมื่อกระตุ้นให้ร่างกาย ได้ออกกำลังหรือว่าได้ทำอะไรที่มันแบบทำให้ เช็คตัวเองมากๆให้รู้สึกตัวเนี่ยนะคะจิตมันก็จะพลอยตื่นมาด้วยนะคะแต่มันก็เหมือนจะกระตุ้นได้แป๊บเดียวนะคะแล้วเดี๋ยวพอไปงงเงียงงเงียอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มใหม่แล้วก็เปลี่ยนอิริยาบถนะคะนึกขึ้นได้เปลี่ยนอิริยาบถนึกขึ้นได้พูดจาสมมติว่าพูดแบบว่าน้ำเสียงอะเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะก็ พูดให้น้ำเสียงมันกระฉับกระเฉงมากขึ้นเนี่ยก็ตื่นขึ้นมา ปรับน้ำเสียงให้มันแบบมีพลังมากขึ้นอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะช่วยคือหลักๆเนี่ยก็คือ การเปลี่ยนอิริยาบถเลยนะคะคือรู้นะว่ามันจะเป็นการหนีแล้วมันต้องหนีก่อนนะเพราะว่าคุณมีกำลังมากกว่าถ้าเกิดอยู่กับคุณด้วยกันรู้เนาะ เศร้าเนาะหรืออะไรคุณไม่ได้รู้แล้วคุณนั่งท่องเอาอย่างเงี้ยนะคะไปเลยออกไปจากตรงนั้นเลย ไปทำอะไรแค่กระปี้กระเป๋ากระโดดตบแล้วก็ใช้การรู้ตัวบ่อยๆรู้ตัวบ่อยๆอิริยาบถไหนมันกำลังดูดเราไปก็เปลี่ยนหนีนะคะอันเนี้ย ต้องอาศัยความอดทนนะคะ <coughs> ต้องอาศัยระยะเวลาที่ทำฝืนแบบเนี้ยอย่างต่อเนื่อง นะคะแล้วก็ข้อที่3นะคะข้อที่3เนี่ย นะคะก็นอนกรรมฐานนะคะนอนกรรมฐานจะไม่ได้เน้นเรื่อง สติมากสักเท่าไหร่เพราะว่าคือเราจะรู้ได้เท่าที่รู้ได้ในอิริยาบถที่ผ่อนคลายที่สุดนะคะยิ้มที่สุดนะคะระวังอย่าคิดมากตรงนี้นอนกรรมฐานเนี่ย สิ่งที่พี่มิ้น จับหลักไว้เลยนะคะว่าจะไม่ดูจิตอะตอนกรรมฐานเนี่ยจะนอนกรรมฐานจะไม่ดูจิตอะแต่เราจะดูความที่เซลล์ <coughs> แล้วก็ เซลล์ต่างๆมันผ่อนคลายกล้ามเนื้อมันผ่อนคลายนะคะเบาๆไล่ไปทั่วร่างเลยนะคะไล่ไปทั่วร่างนอนท่าปลาดาวก็ได้นะคะเนี่ยแหละแล้วก็อาจจะมีเอามือมานะคะเนี่ยก็จะเป็นประยุกต์ของหลวงพ่อเทียนละในการเคลื่อนไหวมือนะคะทำให้มันสบายแล้วโยคะยืดเส้นยืดสาย จะหลับเมื่อไหร่ไม่ฝืนนะคะไปเลยหลับไปเลยนะคะ นอนหลับบ่อยๆและเป็นหลับที่มีคุณภาพที่ นำการหลับนี้ด้วยสติด้วยสมาธิเนี่ยตรงนี้มันจะช่วยชำระชะล้างนะคะมันจะเป็นการที่ <coughs> เหมือนกับเราผลักพลังงานบางอย่างเข้าไป แล้วก็การรักษาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตอนที่เรานอนหลับใช่ไหมคะ <coughs> เนี่ยแหละแต่ว่าเราไม่ได้นอนหลับเฉยๆนะนอนหลับไม่มีคุณภาพนี้เรานำคุณภาพให้จิตก่อนที่จะนอนหลับเนี่ยนะคะมันจะกระตุ้นการรักษาสิ่งที่เป็นโรคได้นะคะอันนี้ก็ <coughs> แล้วก็ข้อที่4ก็คือเรื่องของการกินเนี่ยแหละ <laughs> นะเวลาเป็นโรคซึมเศร้าเราจะยัดอะไรเข้าปากได้แบบว่าไร้การพิจารณามากๆนะคะมันจะนั่งจิ้มโทรศัพท์อยู่ในไหนอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่า ระเหยลอยชายไปด้วยแล้วก็กินกินกิน <laughs> แล้วก็ต้อง ทำให้มันดีขึ้นนะคะกินผักเยอะๆพูดมายังกินผักน้อยอยู่นะคะแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนะคะตรงอาหารเนี่ยแล้วก็คือ <coughs> อย่าทำตัวให้เครียดนะคะหัวเราะบ่อยๆนะคะบางทีเราก็ฟังเทศสลับกับเราเป็นฆราวาสนะคะ กามคุณ ทั้ง5รูปเสียงกลิ่นรสเนี่ยยังอาศัยพอได้บ้างนะคะแต่พอแบบเหมือนกับอย่าไปอยู่กับมันนานนะคะมันจะต้องมีความฉลาดในการอาศัยหน่อยก็ให้หัวเราะให้มันจิตมันตื่นมันเบิกบานขึ้นมามันเห็นอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมานะคะมันเห็นความร่าเริงของจิตนะคะเพราะว่าเวลาเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยมันจะดูดนะคะมันเป็นวิบากอย่างหนึ่งเนี่ยแหละมันจะดูดให้เพราะว่าน่าจะเคยไปทำให้คนอื่นเขาเจ็บช้ำน้ำใจ ให้คนอื่นๆเนี่ยรู้สึกไร้ค่านะคะชาติไหนไม่รู้อาจจะชาตินี้แต่เราจำไม่ได้ไม่รู้ตัวเป็นคนที่หยิ่งผยองเป็นคนที่อะไรต่างๆนานาแล้วก็ทำให้คนอื่นเขารู้สึกอับอายรู้สึกอะไรเนี่ยพวกเนี้ยนะคะเป็นกรรมที่ส่งผลดีเหลือเกินที่ทำให้คนคนหนึ่งอยู่ดีๆรวยนะไม่มีเรื่องเครียด แต่เป็นโรคซึมเศร้าเนี้ยก็มีนะคะอดทนน้อยเอาแต่ใจนะคะมีตัวเองเป็นใหญ่เนี่ยคือกรรมจากนิสัยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อแก้ไขได้แผ่เมตตาไปช่วยคนที่น่าสงสารเห็นอกเห็นใจคนอื่นเนี่ยพวกนี้มันจะเป็นการแก้กรรมแก้กรรมต้องแก้จากนิสัยนะคะเพราะว่ากรรมต่างๆมันมาจากนิสัยที่ไม่ดีของเรานะคะอันนี้ก็ขอฝากไว้นะคะทุกๆกลเม็ดนะคะในการที่จะแก้ไขวิบากกรรมที่ทำให้เราเป็นโรคซึมเศร้านะคะให้เราปฏิบัติไม่ดีมีจิตใจเศร้าหมองถีนมิทธะครอบงำเอาแต่ใจหรืออะไรพวกเนี้ย แก้ตามนี้นะคะแต่ต้องอดทนนะอดทนเพราะจุดอ่อนของคนที่เป็นโรคซึมเศร้าคืออดทนน้อยนะคะดังนั้นเนี่ยค่อยๆอดทนอดทนอย่างมีศิลปะนะคะอย่าไปแบบว่าอดทนจนทนไม่ได้แล้วฆ่าตัวตายไปเลยอะไรเงี้ยก็ไม่ได้นะก็ต้อง อดทนค่อยๆค่อยๆผ่อนบ้างอดทนผ่อนบ้างอดทนฝืนหน่อยแล้วก็ผ่อนคลายนั้นพี่มินก็ขอฝากคลิปดีๆ3คลิปนี้และทุกๆคลิปเลยนะเพราะว่าพี่มินตั้งใจที่จะแบ่งปันเป็นวิทยาทานนะคะให้กับผู้ป่วยโรคซึมเศร้าที่ยังพอจะ ตื่นมีสติที่จะอยากจะรักษาตัวเองด้วยการปฏิบัติธรรมนะคะใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็อย่าลืมมาร่วมบุญนะคะสร้างเป็นอาจาริยคุณบูชาคุณธรรมของเสด็จพ่อองค์เพชรที่เมตตามาสั่งสอนธรรมพวกเราก็ได้นะคะสร้างองค์ท้าวสมุทรเทวาเทวีสร้างเสร็จประทับไว้ที่วัดแสนสุขจังหวัดชลบุรีพวกเราจะได้มีสถานที่ ไปกราบระลึกถึงเป็นเทวตานุสติก็ได้นะคะกับเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรนะคะท่านเทวดากายเพชรก็อนุโมทนาสาธุล่วงหน้าติดตามข่าวสารบุญได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะสาธุค่ะสวัสดีค่ะ